เอายัง
เอาละเอาละเอาละเอาท่าสวยๆนะท่าสวยๆ1 2 3ชิ นี่มันท่าอาม่าใจแตกชัดเลย
ทำไมอ่ะ
หน้าแก่อยู่แล้วมาโพสท่าอาม่าอีกอุ้ยเอาดีๆหน่อยยิ้มไม่อย่ายิ้มให้มันเยอะเดี๋ยวเห็นตีนกาเข้าใจป่ะล่องแล้วเก็บบ้างอ่ะท่าต่อไปท่าต่อไป1 2 3โอ้โหนี่มันท่าหมากินเหล้าแล้วก็เมายาแล้วเนี่ย โอ้ กินเหล้าเมายาไม่ดีรู้ป่ะเป็นเด็กอย่าไปทำท่าอย่างนั้นมันไม่ถูกต้องเดี๋ยวพ่อแม่ว่านะเนี่ยไม่เคยเชื่อฟังคำสั่งสอนพ่อแม่ใช่ไหมอ่ะต่อไป1 2 3โอ้โหนี่มัน ท่ากระเทยหัวโปกไง หน้าเหมือนกระเทยอยู่แล้ว ต้องมาทำท่านี้อีกไม่เหมาะไม่เหมาะเอาดีๆ ท่าสุดท้ายแล้วนะให้โอกาสท่าสุดท้ายขอท่าที่คิดว่าสวยที่สุด มีปัญญาแค่ไหนมีสมองแค่ไหนคิดมา
สวยที่สุดนะ
สวยที่สุด
สุดท้าย
1 2 สุดท้ายแล้ว1
นะ
2 3ท่านี้แหละท่านี้ที่รอคอยถูกต้อง
ท่านี้รู้ว่าชื่อท่าอะไร
ชื่อท่าอะไรเนี่ย
แกตายแน่
ท่าแกตายแน่โอ้โหชื่อท่าสุดยอดเป็นสิริมงคล
แกกล้าดียังไงเนี่ยมาด่าฉันแก่เป็นกระเทยหมาหัวโปกหมาเน่า
ไอ้ที่แก อะไร
แกตายแน่
อะไรเล่าโอ้ยเหี้ยโอ้ยเจ็บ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 จะมาตีโอ้โหอะไรเนี่ยเขาแกล้งเล่นโอ้ยโอ้ยเจ็บ นี่คราวนี้ขอท่าเก๋ๆ
เก๋ๆ
ท่าสวยๆที่ไม่ซ้ำใครคิดว่าไม่เหมือนใครที่สุดเราต้องเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร
โอเค
อ่ะ
ได้พร้อมไหมหรือยังนับด้วย
เอานะเดี๋ยวนับ 1 2 3นะนับ1 2 3โอเคนะ
โอ้ยทำไมต้องลงไปต่ำขนาดนั้นด้วยนะ
โอ้ยเขาอยากได้ background เป็นท้องฟ้าไม่ได้ดูธรรมชาติธรรมชาติ
อ่ะ
ท่าเก๋ๆสวยๆ
แปลกๆไม่ซ้ำใครนะ
อ่ะ 1 2เดี๋ยว มุมนี้ไม่ได้ อ่ะ1 2
แปลกยังอ่ะ
ยังไม่ยัง
ยังไม่แปลกอยู่เนี่ย
1 2มุมนี้ก็ไม่ได้ไม่แปลกไม่แปลกอ้าว1 2เอ้าโห
โอ้ยฉันว่าแปลกเอามาแปลกละฉันว่าแก่แปลกละ
ย อ้าว อะไรเนี่ย
อยู่งั้นอะ อยู่งั้นอะ นั่นแหละ1 2เริ่มมีแปลกกว่านี้ไหม
เมื่อย โอ้โห
ลงข้างล่างเลยลงเอาขาขึ้นมา
แบบนี้
แล้วหัวลงไป
ไปอย่างนี้เหรอ
นะ แล้วยิ้มด้วยทำท่าเหมือนแบบว่าเสียใจข้างในแต่ดีใจที่สุดในโลกนะ นั่น เอานอนลงไป นอนลงไปเลย
นอน
นอนลงไปแล้วขาชี้ขึ้นมา เอาขาชี้ขึ้นมาให้มันไปข้างหลังหัว ไปอีก
โอ้
ไปอีก
ย มันยากไปแล้ว
เร็วๆจะทำเปล่า
ก็ทำจ้ะทำจ้ะ
จะทำไหม
ทำ
ทำมาขา
เดี๋ยวเขาไม่ถนัดแต่เดี๋ยวก่อนขอ ไปเอาอะไรมาปูก่อนแล้วกันนะ
ไอ้ทอง
ไปแล้ว